สวัสดีคร
ครับ
แสงพระเจ้าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ับ ว้าว
ไป
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึงนะคะ
เออเออเออ
เอ๊ะ อันนี้ไม่ใช่
Costume
อืม
ไม่ใช่
Production
โอเค
ไม่ใช่
อ่ะ
ไม่ซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อรางวัลอยู่ในมือกันหลายคนเราก็อาจจะนี่นิดนึง
ผมว่า
อ่ะพร้อมไหมคะ ไม่โอเค
รอเขากระซิบกระซาบกันแป๊บนึง
เหมือนเราไม่มีไม่อยู่
ใช่ครับชินแล้วครับชินแล้ว
จริงๆหนูกลับได้เลยนะอืม
พี่หมอใช่ไหมพี่โอมพี่ก็เหมือนกันเหมือนกันเลยอ่ะ
หรอเออ
ไป
เออเออเดี๋ยว
เนี่ย
อ่ะยัง อ่ะพร้อมไหมคะสองคนนั้น
ไม่มีอะไร
พร้อมครับ
พร้อมครับ
พี่ซีนุนิวเห็นพี่ปะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
โอเคเห็นปะ
เห็นเห็นเห็น
อ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
อยู่ในโลกส่วนตัว
หา ไม่มีอะไร
ฮะ
ไปแอบแซวเหรอ
เมื่อกี้ทุกคนรอ
อ๋อครับ
รอให้พร้อม
อ่ะโอเคค่ะอุ้ยถือรางวัลในมือทุกคนเลยค่ะอ่ะ
ว้าว
นี่ก่อนครับรางวัลอะไรอะลูก
อ๋อผม รางวัลของผมคือ อะไรนะมัน
Best Production
Best Production
เป็น production ข้ามฟ้าเคียงเธอ
ครับของผมเป็น Best Production ของข้ามฟ้าเคียงเธอนั่นเองนะครับเป็นตัวแทนถือแล้วกันนะครับเพราะว่า
อืม
เออผมถือไม่ปล่อยเลยอะวันเนี้ย
เฮ้ย
ภูมิใจภูมิใจมาก เพราะว่าเรารู้สึกว่า Best Production อะ มันบ่งบอก แทบจะเป็นมวลรวมของซีรีส์เลยครับว่า มันเป็นซีรีส์ที่ อ่ะอย่างน้อยก็ใช้ได้อะไม่ได้อยากจะเยินยออะไรแต่ว่าคือทุกคนตั้งใจกันทำมากๆแล้วก็ พอมันได้เป็น production ยอดเยี่ยมมามันเลยรู้สึกว่า มันเหมือนบอกทุกอย่างแล้วครับว่าเราตั้งใจลง detail กับในทุกๆรายละเอียดของซีรีส์จริงๆอะครับ
ครับผม
อืมครับผม
เอ้ยอันนี้พูดดีเปล่าวะ
อืม ด
เลิศีที่สุด
ขอโทษจริงเหรอ
จริงครับจริง
ครับ
เออ อันนี้ก็อีกคนนะ
ก็ ดีใจมากดีใจมากดีใจมาก
อ่ะ ครับ ต่อเลยไหม
อ่าต่อเลยค่ะ
ก็ที่ผมถืออยู่นะครับก็เป็นรางวัล Best Costume นะครับสำหรับซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอของพวกเรานะครับผมก็ พวกเราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจกับรางวัลนี้มากๆนะครับก็อย่างที่เห็นว่าข้ามฟ้าแต่ละตอนก็เหมือน Met Gala เลยนะครับผม
มันกระเลย
ใช่ก็
อืม
แต่ละชุดที่ใส่มานี้เรียกได้แบบว่า
อืม
ใส่แล้วได้หยาดเหงื่อเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ ท่านชายคณินนะครับผม
ใส่แล้วพร้อมใส่
ใช่
ทุกคน
แล้วพร้อม
ใส่แล้วผอมใช่ ก็ อยากจะขอบคุณ ทาง Y Universe มากๆนะครับ ที่ให้รางวัลนี้เรามาแล้วก็อยากจะขอยกรางวัลนี้ให้กับทีม costume ด้วยครับ
อืม
นิวครับลูก
ครับ ของผมเป็นนักแสดงนำยอดเยี่ยมครับ
เลิศ
ก็โห ได้มาจากบทบาทคณินในเรื่องข้ามฟ้านี่แหละครับก็ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่โหวต ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ มอบรางวัลนี้ให้ผมเพราะว่า มันเป็นรางวัลแบบ เกี่ยวกับการแสดงเล็กครั้งแรกๆของผมที่ได้จากท่านคณะกรรมการครับเป็นรางวัลยอดเยี่ยมก็ดีใจมากคือ ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้อีกหรือเปล่า แต่อย่างน้อยในวันนี้เรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้พาน้องคณินมารับรางวัลนี้ด้วย ใช่
พี่ซีครับ
ครับผมของผมได้รางวัลคนหล่อที่สุดในโลกครับผม
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีครับผมก็ อันนี้เป็นรางวัล The Best Unteasable นะครับผมก็เป็นซีรีส์มนต์รักฮักอีหลีครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับผมก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจของตัวนักแสดงด้วย
ช็อตเลย
เพราะว่า ยังไม่ได้ถ่ายทำนะครับผมก็ตอนนี้ ก็เตรียมงานอยู่นะครับผมฝั่ง production ก็เตรียมงานอยู่รับรองว่าสนุกแน่นอนเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีความ musical อยู่ด้วยนะครับผมมีบ้านทุ่งทุ่งนามีแบบว่าม่วนจอยกันแน่นอน อาจจะมีกินแซบส้มตำด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าสนุกแน่นอน ก็ใครที่ไม่รู้จักมนต์รักฮักอีหลีนะครับผมก็สามารถไปดูได้ทางช่อง DMD เอ้ยดูมันดีนะครับผม DMD Music อะไรล่ะดูมันดีครับผม
อ่าเรียกว่าเป็นปีทองเหมือนกันนะคะของข้ามฟ้าเพราะกวาดรางวัลแบบเยอะมากเลย นี่ขนกลับกันไหวไหมคะ
มีคนช่วยขนครับผม อ่ะหนูขน
ใช่ใช่
อืม
จริงๆมือยังว่างอยู่เลยครับ
อ๋อยังได้อีก
ยังได้อันนี้
งั้นเอามือขวามาหนูมือซ้ายอ่ะหนูมือถือขวามือซ้ายจับมือ
งั้นดูถือสองมือละกัน
เดี๋ยวถือให้ละกันนะ
<laughs>
เอ้ยนุนิวมือว่างแล้ว จับอะไรดี
อ่ะพี่ได้คำตอบ
<laughs> ครับ
เป็น
ไหมเนี่ยเอา
ผมครับ ครับ
ปีทองของ
พี่ได้คำตอบไหม
สี
อ่าโอเค
เป็นปีทองของ
ทอง
กับเข้าเรื่องเนาะ
ข้ามฟ้ามากๆอ๋อใช่
ใช่ครับผม
ครับก็อ๋อแต่ว่าซีรีส์ on จบไป ประมาณครึ่งปีแล้วรู้สึกคิดถึงมากๆเลยครับก็
ครับ
ค่ะตอนนี้ยังอยากจะบอกว่ายังสามารถดูได้อยู่นะครับเพราะว่าเหมือนก็เห็นเรื่อยๆว่ามีคนที่มาทำความรู้จักน้องข้ามฟ้าเยอะขึ้นบางทีก็แบบว่ามีทยอยทยอยมาแอบดูบ้างอะไรบ้างแล้วก็เห็นคนแบบชื่นชอบแล้วรู้สึกดีใจนะ
อืมอืมอืม
แล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่า เราแบบตั้งใจกับข้ามฟ้ามากๆจริงๆก็ฝากทุกคน ยังแชร์ต่อได้อยู่นะครับยังดูได้อยู่ใช่ใน Netflix ครับ
ใช่ครับผม
มันหายเหนื่อยไหมคะการได้รางวัลเพราะว่าโหข้ามฟ้ามันทรหดเหมือนกันนะ ทั้งแบบ
อื
สถานที่เสื้อผ้าทุกอย่างอ่ะ
ม
อืม
โอ้ยหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อยแน่นอนครับผมรู้สึกว่ารางวัลแต่ละรางวัลมันจริงๆเดี๋ยวนี้แบบโห
มีรางวัล
production ไทยซีรีส์ไทยมันเยอะมากๆครับผมแต่เรื่องก็มีเอกลักษณ์คุณภาพของแต่ละเรื่องก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้รางวัลแต่ละรางวัลจริงๆผมอย่างที่บอกเรารู้สึกว่าเบื้องหลังก็สำคัญแบบไม่แพ้เบื้องหน้าครับผมทุกอย่างมันมีงาน process production มันมีหลายอย่างมาก พอ match กันปุ๊บก็ออกเป็นซีรีส์เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขกับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม ไว้เก็บไว้เป็นความทรงจำไว้
อืม
อืม
ไปตลอด
เอาอีกไหมคะโอม แบบนี้เอาอีกไหม ชุดแบบนี้สถานที่แบบนี้
โอ้ย
โอ้ยนัดคิวมาได้เลยครับผมพร้อมมาก
เอ้ย
เขาชอบ
นัดคิวมาได้ครับ
<laughs>
ชอบ
โอม
ชอบ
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 ชอบมาก
มาก
อื
ก็ไปแต่ละคิวไม่เคยรู้สึกเหนื่อยเลย
ม
อืม
เออ
อันนี้พูดจริงเพราะว่าแบบเรา enjoy มากๆกับการถ่ายทำ
อืม
ชอบเพราะอะไรคะ
เพราะว่าสนุก
อืม
นะครับผมบรรยากาศการทำงานดีนะ
อ๋อเหร
ดีครับ
ครับ
อ
กับข้าวอร่อย
ก็อร่อย
แล้วอร่อยด้วยแล้วก็เป็นกองที่เรียกได้ว่าสบาย มากๆกองหนึ่งถ้า
กองหนึ่งละ
คือถ้านับในคือถ้าพูดถึงในเรื่อง
เออ
location มันก็มีโลที่ลำบากมากๆเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ช่วงที่ถ่ายในวังเราค่อนข้างสบายเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราก็อยู่ในแอร์อยู่ในวังสวยๆมีบรรยากาศ
อืม อืม
ใช
ดีๆให้รับชมด้วย
่ ราชนีกู
แต่ชุดไม่หนักชุดธรรมดา
ชุด
หนักครับ
โอ้ยก่อนใส่
หนูน่าจะหนัก
ก่อนเปลี่ยน costume ทุกครั้งจะต้องมีการ
อืม
อืม เพราะว่าถอดทีเนี่ยหลายชั้นมากครับ แล้วก็ใส่อีกหลายชั้น
<laughs> อืม
อืม
แล้วมันก็จะเห็นเป็น layer ของ costume ที่แบบว่าซ้อนกันเยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็เพื่อความสวยงามนั่นแหละครับใช่แล้วก็
ใช่จริงๆแบบช่วงแรกอ่ะผมอ่ะช่วงแรกที่ได้ร่วมงานช่วงแรกที่เปิดกองใช่ไหมเพิ่งได้ร่วมงานกับพี่ๆทีม costume ทีมนี้เขาก็ยังอาจจะยังไม่รู้ไซส์ของผมแบบชัดเจนยืนแต่งตัวนานมากช่วงแรกๆจำได้เลยยืนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ให้พี่ๆเขาแต่งแบบเย็บแบบจิกทุกจุดทุกจุด
อืมอืม เออ
บางชุดนะยืนเป็น20นาทีเลยครับกว่าจะได้หนึ่งชุดจะบอกว่ามัน
อืม
ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะกับการ
อืม
เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ย
แต่ว่าถ้ามีอีกก็
เอาครับ
เออ ไม่เลยหยุดชะงักสิลูกเอออ่ะแล้วซีรีส์ของ จิมมี่กับโอมจะได้ดูเมื่อไหร่คะซีรีส์เรื่องใหม่
เรื่องใหม่
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าอาจจะมีตัวตึงห้องดำ พี่พูดเกิดไว้ก่อน
มีตัวตึงห้องดำนะครับ
เออ
เราทำซีรีส์เรื่องห้องดำเหรอฮะ
ซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีหนูเพราะหนูไม่เคยเข้าห้องดำ
พระเอกคือพี่สี่
งั้นขอเป็น mentor ในห้องดำ
เออ
วาย
อ่ะไม่ใช่ให้ spoil ให้ spoil
วาย
ครับ
อันไหนที่ spoil ได้เออ
อันไหนที่ spoil ได้เหรอครับ
เงียบไม่มี spoil มาให้เลยไม่กล้ามีใคร spoil เลย
ไม่กล้า
<laughs> ไม่กล้าพูดอะไรเลยเอาจริง
เป็นซีรีส์ใหม่ใช่ไหมครับผมว่าพูดได้แค่ว่า รอติดตามแล้วกันครับ
โคตรแห้งเลย มีเวทมนต์ไง
ขอบคุณสำหรับคำตอบคร
ใช่ครับ
ับอืม
เฮ้ยก็ เห็นว่าไปเข้าชิงอยู่ใน Noticeable ด้วย
เออเห็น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 
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมยืนกันยืนเป็นหลายๆสี
เห็นเห็น
เออ
เลยเออผมว่าก็คงเป็นความสนุกแหละครับที่จะได้รับชมกันแล้วก็คงจะป่วนกันน่าดู
เออ
เพราะว่าแขกรับเชิญนักแสดงที่อยู่ในไพลอตก็คงจะเห็นกันว่าแต่ละคนก็ตัวตึงกันหมดเลย
เออ
คงเป็นความ comedy ที่ อ่ะรอดูแล้วกันนะรอขำกันเลยดีกว่า
เอออ่ะโอม พี่คาดหวังละโอมจะให้อะไรพี่บ้าง
กับซีรีส์ใหม่
เออ
ก็
เหมือนโดนคาดคั้นอะไรสักอย่างเนาะใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ถามคำถาม basic มากเลยนะ
ก็ เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ อยู่ใน top 3 ของ สิ่งที่ต้องติดตามในปี 2569 นะครับ
ฮะ
อืม
อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
ดูแล้ว
ครับ
top three เหรอ
ถูกแล้ว
หลงปีเมื่อกี้
ใช่
แปลว่าได้ดูปีนี้แน่นอน
หรือเปล่า
ก็เมื่อกี้
มันเริ่มขัดแย้งกันเองแล้วตอนเนี้ย
ก็คาดการณ์จะเป็นอย่างนั้น
เออ
นะครับผมถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
เออ
ตามแผนตามสิ่งที่มันควรจะเป็นตามครรลองแล้ว
เออเริ่มยังเริ่มยังเริ่มยัง
เออ ถ้าตรงๆคือยัง
เริ่ม
บอกได้เลยยังก็
ยังไม่
เออต้องคิด
ยัง
ยัง
ต่อ
ไม่รู้
ได้เลยอะไรยังอ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้ยัง
เออ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
ก็ยัง
ยัง
ใช่ไม่รู้ก็ไม่รู้เออ
ไม่รู้ไม่รู้ ก็คือยังแต่ว่าทีมหลังบ้านคือไปถึงไหนแล้วนี้ตอนนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าเราแบบเราเป็นทีมนักแสดงเรารอ
ไม่รู้ อืม
process ที่เขาจะป้อนมาให้เราอีกทีนึง
เออ
ใช่แต่ว่า ทีมนักแสดงก็รออย่างใจจดใจจ่อเหมือน
โอ้ย
แฟนๆเหมือนกัน
ทำไมมันดูยากจังเลยเนาะดูตอบยากเกิน
ที่อยาก
โอมดูเป็นคนชอบธรรมะธรรมโมนะชอบทางสายกลางมากเลยอะ
เออ
คือมันไปแบบ
อยากแบบเอ
เออจะต้องแบบ
อืม
อ
ตรงกลางนะ
อ๋อ
ให้คนติดตามต่อไง
ให้เขาติดตามต่อพูด
ใช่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 
ให้คิดอยู่
กลางๆแล้วกัน
อืม
อ่ะมาดูตัวตึงดีกว่า
อืม
ครับ
ยังไงคะ มนรักไปถึงไหนแล้วคะ
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยครับ
อุ้ย
อันนี้ก็ตรงเกินไป
อุ้ย
อ๋ออันนี้ต่อไปเหรอ
หน่อย
ไม่มีการ
อย่าเสียชื่อสิอย่าเสียชื่อของคุณซีพึกษ์นัก
ไม่ฟิลเตอร์
spoil สิ
มนรักฮักอีหลี
เออ
เรากำลังจะเริ่มแล้ว
ได้ดูปีนี้แน่นอนครับผม
อืมถ่ายปีนี้แน่นอนครับ
เออ
แต่
เออ
ผม
ก่อนถ่ายขอเวิร์กช็อปไปเยอะเพราะว่ารู้สึกว่า
อืมอืม
มันต้องละลายพฤติกรรมพอสมควรกับการร้องเพลงด้วยของผมเพราะหนูน่าจะสบายอยู่แล้วเรื่องการร้องเพลง
เฮ้ยคุณก็ไม่ใช่ว่าจะเสียงแย่อะไร
เออฮะฮะ
เพลงมันลูกทุ่ง ต้องฝึกเยอะหน่อยลูกทุ่ง
อืมแนวนี้ร้องยากครับ
มาทำไมไม่อายบ้านนานวลน้อง
พี่ซีดูหน้าหนูนิวดิ
หรือ
หนูนิวต้องฝึกอะไรอีกไหมลูก
ฝึกภาษาอีสานครับฝึกเยอะด้วยแหละเรื่องเนี้ย
อืม
นิช
ยากคือ แบบคือต้องเตรียมตัวได้แล้วตั้งแต่ช่วงนี้เลยคือยิ่งเราเตรียมเร็วเท่าไหร่เราจะยิ่งรู้สึกว่าเราจะยิ่งพูดได้เข้าปากมากเท่านั้นซึ่งผมก็อยากจะรีบเตรียมแล้วครับเพราะว่าการจะพูดภาษาอีสานทั้งเรื่องแล้วแบบ ให้มันเหมือนเจ้าของภาษามันยากนะเพราะว่าผมไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับภาษานี้เลย
อืม ใช่
เคยได้ยินแว่วๆมาบ้างครับแค่นั้นเลย
อืม
ซึ่งถ้าต้องฝึกอะก็ต้อง น่าจะต้องเปิดคลิปเพลงอีสานหรือว่า
กินไส้กรอกอีสานอะไรเงี้ย
คนพูดอีสานภาษาอีสานฟังเยอะๆอันนั้นไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวหรอไส้กรอกอีสานกิน
แล้ว
หนูชอบกิน
เหม็น
อีสานไม่ชอบกิน
กินชอบแต่ว่าปากเหม็น
ขิงด้วยพริกกะหล่ำโอ้อร่อย ม่วนจอย
ปากเหม็นนุ่นนิวบอกปากเหม็น
แล้วหนูนิวลองหันน้องหนูนิวลองพูดคำนี้ลูก
ครับ
พูดประโยคนี้พี่ซีลองไปด้วย หันไปพูดไปอ่า
เฮีย ลงไปเล่นข้างล่างนู่น
ไม่ใช่ประโยคนี้
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
แม่หนูสอนมาแบบนี้
พูดได้เหรอ
แม่หนูสอนหนูแบบนี้
หัวข้อสื่อ ลงไปเล่นข้างล่างกับใครอะหนู
อ่ะ ขออนุญาตถามหนูนิวความสุขของการกินมันหายไปไหนแล้วลูก
คนเดียว ครับ
พูดถอน
อืมผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่หายป่วยแหละครับพอป่วยแล้วมันอาจจะแบบว่าความอยากอาหารลดลงแต่ว่ามันกำลังจะกลับมาแล้ว
อืม
รู้สึกว่าตอนนี้หิวแล้ว
อืม
ตอนนี้เลยที่แปลว่า
ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ครับ
อืม
เมื่อกี้โวยวายอยากกินจุ้งอยากกิน
อยากกิน สุกี้
เอออยากกินซุกี้
เอาการกินหมูกระทะตอนเขาดาวน์มันไม่ได้ทำให้หนูมีความสุขเหรอลูก
มันนานแล้วครับมันจะ 2 อาทิตย์แล้วตอนนั้นก็สุก
มานานแล้ว
หนูต้องกลับไปกินหมูกระทะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็คือกลับบ้าน6
ไม่
โมง7 โมงเหมือนเดิมหรือเปล่ามันถึงจะแบบกระตุ้นความสุข
ไม่หรอกเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายไปบ้านใหม่แล้วเขามีบ้านเป็นของตัวเอง
ไม่
ใช่มีอ่างอาบน้ำอยู่ตรงสวนไม่รู้มีทำไม
เออ
ยังไม่ได้ไปเลยอยากดูมากเลยบ้านนูนิวเป็นไงยังไม่รู้เลยสักอย่าง
โอมเคยได้กินหมูกระทะบ้านพี่ซีแบบไหม
ผมไม่มีบุญหรอก
หรอทำไมอ่ะ ทำไมพี่เราแบบไม่ชวนเราไปกินอ่ะ
เออ วาสนาหนูนิวเขา
อืม
ถามทุกคนละ ถามทุกคนละครับ
ทำไมตอบไม่ถูกอ่ะ
<laughs>
เรามีอะไรจะหันไปบอกไหมว่าแบบทำไมหมูกระทะเขาดาวเออแบบปาร์ตี้ทำไมโอมไม่นี่บ้างเนาะ
หืม
ไม่แป๊บหนึ่งนะโอมรู้เรื่องเปล่า
อ๋อไม่หรอก <laughs> ก็พอโอ้โหไปจะไปรู้เรื่องได้ยังไงก็ เห็นเขามีความสุขแล้วก็ดีใจกับเขา
แต่หมูกระทะเรากินกันทั้งค่ายเลยทำไมเธอไม่มา
โอ้ยหนูก็ต้อง
เฮ้ยอย่าพูดงั้นหนูเป็นเรื่อง
กลับภูมิลำเนา
อ้าว
อ๋อกลับบ้านใช่ไหม
ของตัวเองด้วย
กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านทั้งคู่
กลับบ้านกลับ
ใช่
อ๋อ
บ้าน
กลับบ้านทั้งคู่
ไม่รู้ว่ากลับบ้านแต่ตอนนั้นคิดถึงว่าทำไมไม่ชวนจิมมี่โอมมาด้วย
เออเพราะว่าบอกทุกคนเลยว่า ปีใหม่เนี้ย ขอยาว
อ๋อกลับบ้านยาวๆ
คือ
ๆกลับบ้านยาวๆกลับ
พักผ่อน
อืม
ไปเติมพลัง พลังใจ
เอ้ยอยู่ตรงนี้ก็มีพลังใจไหมคะ
อืม
อยู่ก็มีพลังใจก็ต้องมีครับเพราะว่า ช่วยไม่ได้ครับอยู่ตรงนี้ยังไงก็ต้องมีพลังใจ
เออ
เอ้าคนเรามันไม่มีพลังใจจะอยู่ยังไง
อ่า โอเคโอเคโอเค
นี่ยังไม่มีพลังใจยังอยู่ได้
มี
เพราะว่ามีหัวใจ
เพราะว่ามีหัวใจ
เออ อะไรวะ
นี่น่าจะดึกแล้วมั้ง
ทำไม
เออทำไมมันนี่ละอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรอดูติดตามปี
เฮ้ยครับ
ครับผมฝากด้วยครับ
นี้จะได้ดูใช่ไหมเออจะได้ดูซีรีส์กัน
ก็น่าจะได้ดูครับอันนี้พูดแบบไม่กลางเลยน่าจะได้ดูครับ
อ่ะได้ดูปีนี้อ่ะแล้วเขาเฉลยแล้วเขาได้ดูปีนี้อ่ะ
ครับ
โอมาไหมล่ะเฉลยเลยปะล่ะ
เฉลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปคุยกับพี่ออฟให้ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะถามพี่ออฟไปเยอะแล้ว
<laughs>
เออ
ซึ่งเราก็ยังไม่ค่อยได้คุยกับพี่ออฟ
อืม
ใช่
ในเรื่อง
อืม
ดูมันดิ line up ก็ไม่ได้ spoil นะ ครับ
อ่ะ
เราก็รอ
ครับ
โอเคเดี๋ยวรอดูวัน
ติดตาม
line up โอเคค่ะขอบคุณ
ได้
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณครับ
พูดสำลี
เสิร์ฟครับลูก